ท่านผู้ชม กราบสวัสดี ให้เอาบางปูนท่านผู้ชมทุกคนทุกคนทุกท่านนะบัด มาหนึ่งมือวิธีชุมชนมาเยอะละ วิถีชุมชนคนบ้านเราครับตอนนี้กำลังตั้งหม้อตั้งไฟ เครื่องปรุงดะตะวัด ในบัดสลอดไตรอ่ะ ข้างนอกนู่นเคยลูกบองอยู่มือก็ได้กูทมละ กู ปะตึ นี่ จะมือตอนสลอเด้อ ជួយគ្នាមើលជួយគ្នាគុណទៅវត្ត សុខស្រីយើងគេណាបានណោះ ណា វត្ត ញ៉ាំតិចក៏មិនថាទេ <laughs> มือใหม่หัดถ่าย นะครับ นี่ครับ แล้วก็กำลัง เครื่องปรุงกรอบน้ำชื่อ กระดาวก็ลิงตึละเจ้ <laughs> เขาเรียกว่าอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเนาะเนาะบางเนาะ โอ้อันนี้อาบน้ำแร่แช่น้ำโคลนเนาะ <laughs> อาบน้ำแร่แช่น้ำโคลนเนอะบัดนี่ครับนี่กำลังต้มอยู่
อาบต้มរួចទៅយ៉ាង ធំ
อาบน้ำแร่แช่น้ำโคลน ก็อยู่แบบนี้ครับ ก็ดูแค่ที่พักก็อุ่นใจครับ <laughs> มีความสุข <laughs> ดูใบหน้าคนอยู่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วครับ อยู่แบบธรรมชาติเนาะบัด นี่ เสยยืนนั่นเจ๊บัด บะ อะไรมากมายถ้าเรามีความพอเนาะเนาะบางเนาะ ถ้าเรามี ใจเรารู้จัก พอหรือเพียงพอก็ความโศกเนาะ โอ้
คือถึงแค่ไม่ตกเดี๋ยวได้หรอ
โนโนมือกระเดนนี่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  มือกระเดนนี่มือโยมไม่ออมปนนี่ ความโศก นารุติงบานไปได้เนาะ <laughs> นี่มือกระเด บรรทุกได้เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะบรรทุกข้าว บรรทุกฟาง บรรทุกหญ้าให้กูกระเบยนะแบบนี้ นี่
มีเงิน100 ล้านคุณจะมีความสุข
<laughs> โอ้ถูกต้องแล้วครับ หนูดูวัวครับดูวัวหนุ่มกระดาษตัวเลยปัวกระดาษก็ทบหลัก <laughs> นี่ครับเดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆครับ อันนี้กีตาร์พันไว้บัก
ปลามันแดงเลือดร้อย
บรามันแดง
บรามัน
บรามันแดง
ปลามันแดงเลือดร้อย
เลือดน้อย <laughs> เลือดร้อยนะครับเนี่ยบราม180เนาะ
โฆษณาด้วยโฆษณาด้วย
80เนาะ
โฆษณาด้วยโฆษณาด้วย80
นะ
80
80ครับ
80,000
บราบันนะครับบรามันนะครับใครที่รู้จักนะครับ80ครับให้80คะแนนนะ ท่านใดสนใจก็ สอบถามได้ครับ80คะแนนครับ นะนี่เลยบัดวิถีชีวิตชุมชนสแตรบะยึงบัด นะตัวใหญ่พอสมควรสวยครับ บรามันแดงครับสวยผิวพรรณสวยมากครับอยู่กับ ทุ่งนา กินหญ้า ช่วงนี้ครับ นะครับกับวิถีชุมชนสแตรยึงบัด เมียวางปวดท้องบัดมือยัว ตอนนี้ก็ชุมชนตอนนี้กำลัง พัฒนาครับ ใครสนใจอยากมาดูงานนี้ต้องไปดูงานที่สำนักงานหลวง อันนี้สำนัก
สาขาสอง
สาขา2นะครับสำนักงานสาขา2ครับ
ดงยางสาขาสอง
โอ้ดงยางสาขา2ครับ นี่มาศึกษาดูงานที่นี่ได้ครับตอนนี้ก็กำลัง ขุด จีสระระวังจีสระวัดปีสระเลยนี่ครับอยู่แบบธรรมชาติมากเลย ใครอยากจะมาศึกษาดูงานก็
บ้าน ไรนาส่วนผสม
ครับไรนาส่วนผสมนะครับนะ ตอนแรกก็ แสพลือก็มัดตัวเฮยเนาะ นี่เจ็บกู้วัดมือกู้มือกระเบยนะครับ มือยัวเด้อไม่เอาบางปนนาสดจัด
ใครสนใจมาศึกษาดูงานได้
ครับมาศึกษาดูงานเนี่ยถามเจ้าของพื้นที่เจ้าของสถานที่บ้านนะครับ มาสนใจก็ ติดต่อที่
รับ ผสมพันธุ์ทั่วอาณาจักรไอ้ตัวแดงเนี่ย
<laughs> รับสมเด็จพระอาจารย์ใครสนใจก็
รามันแดง
สอบถามรายละเอียดได้ที่
ทักมา
ทักมา <laughs> ครับยังไงก็รอติดตามต่อไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับเนาะครับวันนี้ฝากไว้เป็นที่นี้ก่อนบัตรอากุลบัตรนะสวัสดี มือนึงจ้ารอสมแต่ นี่คนรอครับ
เมียนกูบอก
<laughs> วัดฝากพระสวัสดีครับ